วันนี้เราอยู่ที่วัดหนองลำดวนพรมศรีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการทอดผ้าป่านะคะ หลังจากที่ศาลานะคะ โดนไฟไหม้นะคะ จะบอกว่าวันนี้คนเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ของกินเยอะมาก เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะว่า เขามีอะไรกันบ้างนะคะ ตอนนี้พระก็มากันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะคะว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศวัดหนองลำดวนนะคะ อยู่ตั้งอยู่ที่อำเภอเกาะจันทร์นะคะ จังหวัดชลบุรี
หมา หมาฮอทดอก หมาฮอทดอก
มาฮอทดอกอะ
หมาฮอทดอก
โอ้มาฮอทดอกน่ารักนะน่ะ ตอนนี้วัดหนองลำดวนพรมศรีนะคะ อยู่ที่อำเภอเกาะจันทร์นะคะ จังหวัดชลบุรีนะคะ
ก็มีทหารมาด้วย
มีทหารด้วยเหรอ น้องติวไปดูดินะไปมีอาหารมาด้วย อาหารก็จะมีพี่ๆทหารนะคะ มาอำนวยความสะดวกนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นส้มตำใช่ไหม อันนี้เป็นน้ำนะคะ เห็นว่าคนมาเลี้ยงกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นขนมจีนนะคะ โอ้ยขนมของกินเยอะแยะมากเลยค่ะ มีไส้กรอก ส้มตำใช่ไหม นี่ร้านไส้กรอกนะคะ จะบอกว่าของกินเยอะมากเลย แล้วคนก็เยอะด้วย ให้คุณป้า
โอ้ดูดูคุณหมอเขาดูคุณหมอเขา สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มามามาเอาบอล
ป้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แหมนี่ใช่เราช่องอะไรคะ
ช่องกรชัยสร้างบ้านนะคะ
ช่องอะไร
อันนี้ป้า ป้าทำอะไรคะเนี่ย
เกี๊ยวกระจับค่ะ
โอ้ เอาหยิบเอาลูก
ค่ะ
เออ เอาสอ ตันเอาเปล่า ตันกินไหมครับ อ่ะเร็ว
เอาเลยครับส่งข้างหลังเลยครับ เก็บทิ้งเลยขยะขยะถุงดำเลยร้านค้ามันเยอะกันร้านค้ามันเยอะจ้าร้านค้ามันเยอะกันลูก
ตำมาให้อ่ะ เนี่ยหนูเอาส้มตำ
โอ้ยกินไม่ลงเลยน่ากินเลยกันมาหนูจะใจ
ตันตันตันน้ำอยู่นู่น
เอาน้ำ
ติวเอาเปล่าไปเอาไปหยิบเอาเร็ว เอาใส่น้ำ
เขาได้ละเอาอะไร
ติวเอาหยิบเอาเร็ว หยิบเอาเปล่า
แค่ไหนอ่ะ ไปที่มาไม่ใส่น้ำหมูนะ เนี่ยนะสีเทาเนี่ยนะ
คนเยอะจริง
สีเทาเนี่ยเกิดที่บ้านสี่ลูกแล้ว
อันนี้มาก็สายแล้วนะคะ คนกำลัง เอาไปใส่น้ำเร็วให้ยายใส่น้ำให้
มีคนอ่ะ
เอาเร็ว
นู่นเดินไปดูแล้ว
พ่อแม่หนูไปไหน
โน้ตแต่น้ำมาเลยน่ะ แต่น้ำอย่างนั้นอ่ะ
ใส่แล้วครับ บอกยายดิ ฮะ ไปห้องน้ำ อุ้ยป้าพระมาเยอะเลยเนาะ พระมาเยอะเลยเนาะ พระมาเยอะเลยเนาะ
เยอะไหม
ฮะ
ถ้าเป็นร้อยอ่ะเท่าไหร่
มาจากไหนอะเหมือนเจ้าคณะมาด้วยเลย
โอ้มาวัดไหนวัดไหนก็ไม่รู้
ที่ไหนไม่นะ ที่ไหนไม่
พระหลายวัดมารวมกัน
หมายถึงว่าตรงไหนเขาไหม้ป้า
เนี่ยตรงเนี้ยตรงที่เขาสร้างใหม่เนี่ยเนี่ย
ไหน
ใส่มาเพราะกลัวมันโหก
เต็นท์เหรอคะ อ๋อข้างหน้าเนี่ยเหรอ
ไม่ตอนไหน
อ๋อ ข้างหน้าไหม้
ไม่คืนก่อนที่จะจัดงานหรือว่าไง
จ้ะ นานนะลูกนานนะเป็นเดือนนะ
อ๋อไหม้เป็นเดือนแล้ว
เออ
เขาทำเสาเขาทำเสาหล่ออย่างแข็งแรงเลยเนี่ย
อยู่ดีมันก็ไหม้หรือว่าไงฮะ อยู่ดีมันก็ไหม้หรือว่าไง
ไม่รู้มันไล่เกิดจากอะไรก็ไม่รู้
อาจจะมีคนมาจุดหรือไม่ก็อย่างนี้มั้ง
ไป ไป ไปดูที่ไปดูไปดูข้างใน อันนี้ อันนี้ก็เป็น ก๋วยเตี๋ยว
ต่อไป
โอ้โหคนเยอะมากเลยนะคะ นี่เป็นขนุน โอ้เยอะเลยนะคะ
หลวงพ่อพระครูวิวัฒนคุณาภรณ์
อันนี้ก็ข้างในก็กำลังทำพิธีกัน
เจ้าหน้าที่จัดเตรียม ชุดผ้าไตร วางไว้เบื้องหน้าพระสงฆ์สมณศักดิ์ทั้งสิบรูป
จะเห็นว่าเสา เสาที่ขึ้นนะคะ ก็
จากนั้น
เป็นเสาหล่อนะคะบริเวณ
พระครูนิวิตปริยตยาธร
บริเวณจุดที่ไฟไหม้นะคะบอกเป็นเดือนแล้วนะคะ
เจ้าวาดวัดหนองลำดวนทองศรี เจ้าคณะตำบลเกาะจันทร์เขตหนึ่ง
ข้างในก็เป็น
เข้าถวาย ทอดผ้าไตรบังสุกุล
ทำพิธี ทอดผ้าป่ากันนะคะ จะบอกว่าพระมาเป็นร้อยเลยนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะข้างใน นี่บริเวณที่ไฟไหม้นะคะ
ไม่ได้มานานละ
ที่วัดที่กำลังทอดผ้าป่ากันนะคะ
อันนี้ป่า
ว่าไงครับ อร่อยไหมล่ะ
ถามป้าปุ้มว่าแบบไฟมันเกิดขึ้นจากอะไรเขาก็แบบไม่ทราบ
อร่อยไหม อ๋อ เสาใหญ่เลยเนี่ยลูกดูดิเสาหล่อ
หลังจากพระสงฆ์
ใหญ่มากเลย
พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลแล้ว
ตอนนี้เขากำลังทำพิธีกันอยู่
จะเป็นพิธีอ่านใบประกาศ ตราตั้งพระอุปัชฌาย์
อันนี้เราทำพิธีขึ้นเสาหลักนะครับผม
อ๋อ หน้าสิบเลยเหรอ ใหญ่ใหญ่มากเลย ใหญ่ แล้วเขาก็เทพื้นแล้วเนี่ยข้างหน้าเนี่ย อุ้ยไหม้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยพี่ หายไปเป็นครึ่งเลยอ่ะ ใช่ค่ะ ตรงนั้นข้างหลังก็จะเป็นที่เหลือ เนี่ยแล้วก็ข้างหน้าเนี่ย เนี่ยตรงตรงที่เห็นอยู่นะคะ ที่บริเวณที่พระท่านเดินมานะคะ ก็จะเป็น บริเวณนี้ตอนนั้นศาลา
เออ เห็นตรงเสาที่มันแบบมีรอยพังไหม
เออ ครับ
นั่นคือโครงเดิม
คงเดิมใช่ไหมโอเค
ไหม้ไปครึ่งนึงอะฮะ
โอ้ไหม้ไปครึ่งหนึ่ง ที่เห็นอยู่นะคะ จะเป็นบริเวณที่ไหม้นะคะนี่ก็
ที่เป็นไอ้พวกคอนกรีตที่มันแตกนะฮะ
ประมาณ
เสาเก่า
เยอะอยู่นะคะ อันนี้
จะ
พระก็กำลังทำพิธีกันอยู่นะคะก็จะมี
จากร้อยเปอร์เซ็นต์เหลือประมาณเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ
อ๋อ แต่ก็ไหม้เยอะเลยนะใช่ไหมลูก
ครับผม
แต่ อันนี้วัดก็จะใหญ่มากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นบริเวณเขตก่อสร้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณของกินนะคะ ที่ เอามาเลี้ยงผู้คนนะคะ สามารถเดิน กินได้เลย
พระสงฆ์ คณะธรรมทั้งสิบรูปพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลเป็นที่เรียบร้อย เจ้าหน้าที่ เก็บบูชาโยม
อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็น อาหารชุดให้กับ พระสงฆ์นะคะ มาดูฝั่งนี้เขาเลี้ยงอะไรกัน อันนี้มีขนมจีน ส้มตำ
จากนี้
ชาวบ้านแถวนี้ เยอะมาก มีเลี้ยงน้ำด้วยเนี่ยลูก เนี่ย น้ำอะไรคะ น้ำเฉาก๊วย เอาไหม เอาเปล่า น้ำเฉาก๊วย
บ้านนี่โตจริงเลย
สวัสดีค่ะเฮีย
แหม
โอ้ไม่เจอนานหล่อเลยเนาะ
<laughs> แก่ไปเยอะ <laughs> ดูไว้นะ
แก่เหรอ
ไม่แก่ได้ไงตัวเท่านี้แล้วอ่ะ
สวัสดีครับลุงยัง
สวัสดีแล้ว
นิวตันอ่ะ เดี๋ยวดีครับลุง
ดีแล้ว
สวัสดีเหรอ โอ้ หมดแล้วนี่น่ะ
อิ่มยังอ่ะ
อะไรนะ ไม่ไม่ได้กิน
มันไม่กินก่อน
กินข้าวมา เฮียเนี่ยไหม้ไหม้ทั้งหลังเลยเหรอ หรือไหม้ครึ่งนึง
มันไหม้อยู่มุมโน้น
มุมนู้น โอ้ มุมนู้นที่เห็นดำๆใช่ไหมน่ะ
โอ้ยอย่างนี้เลย
ที่เห็นดำๆใช่ไหม มุมนู้นที่เห็นดำๆใช่ไหมคะ
ซีกนู้นน่ะซีกตะวันออก ไม่ใช่ซีกนี้ซีก
เออเออนี่ไหมครับ
โอ้ ที่เห็นอยู่เป็นไม้ใช่ไหมคะ
เป็นไม้ ซีกนู้นมันเป็นไม้แผนงไม้
นานยังคะ
โอ้หลายเดือนแล้วนะ
หลายเดือนแล้วเนาะ
ใช่
เห็นเขามาสร้างเสาใหญ่เลยอะ
ใช่เขาเขาแล้วทีนี้เขาเลยต่อ ยื่นต่อมา
พระมาเยอะมากเลยเนาะ
นิมนต์มาฉลองพัดเอเออุปชาด้วยไง
เหรอ
เขาได้อุปชา
ได้บูชา
เออแล้วก็ทอดผ้าป่า
อ๋อ สองอย่างเลยใช่ไหม
ใช่
คนเยอะเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็น่าเหมือนคนเหมือนกับแบบ
ของกินก็เยอะ
ซาลงแล้วหรือเปล่า
กระจายไงอยู่ตรงนู้น
อ๋อมีทางนู้นด้วย
กินเยอะๆเงี้ยเราเจอต่างด้าว เมื่อวานอาทิตย์เต็มอ่ะ
โอ้เจอ ทำไมอ่ะ
เต็มวัด โรงงานนั่นไงแถวเนี้ย
อ๋อ
พวกพม่างั้นน่ะ
หนูเห็นโรงงานอยู่ตรงนู้นน่ะเขาสร้างเสร็จยัง
กำลัง
กำลัง
ยังต้องไปสิบโรงน่ะ กี่ร้อยไร่ไม่รู้
อ๋อ
ของจีนนั่นไงเนี่ย
โรงงานจีนเป็นสิบโรงเลยเหรอ
เลย
เลยสิบอีกเหรอ
อืม
หนูเห็นสร้างเต็มเลยอะ
ตั้งแต่ตีกเนี่ยยาวไปนู่น
ยาวไปนู่นเลยนะ
อ่า คือหมดแล้วอ่ะ
อ๋อ ค่ะ มาหลายคนค่ะ ไปไหนกันก็ไม่รู้ เนี่ยน้ำมาลูกเนี่ยเนี่ยน้ำมากินได้
น้ำอะไร
น้ำเฉาก๊วย ขอบคุณครับป้าเขาด้วยลูก
หวาน
เออมันก็ต้องหวานดิ
เฉาก๊วยแท้ๆเลย
จริง
เออ
หมอส้มตำกลับบ้านเนี่ยส้มตำเยอะ
อะไรนะ
ส้มตำ
โอ้แม่เอาล็อกเอาเลยเลี้ยงเลย
หลายเจ้า
กินมาแล้วข่าวอ่ะ แล้วมาตั้งแต่ตีอะไรกันอ่ะ
เฉาก๊วยที่นี่หวานแล้วก็แบบ
มาตั้งแต่ตีอะไรกัน
มาแปดโมง
ออกมาแปดโมงเหมือนกัน
โมงก็แปดโมงกว่า
คนมากันเยอะเลยเนาะ
ใช่
นั่งดิลูกเนี่ยนั่ง
เอาจริงว่าเฉาก๊วยแบบคล้ายๆแบบ
ทำไม
อะไรนะ
ถ่ายโต๊ะกับข้าวพระเด้
คล้ายชา
เหรอ
ทำแบบสมัยก่อนเลย
โต๊ะกับข้าวพระมีที่ตั้ง
ปกติจะแต่เฉาก๊วยแบบสำเร็จรูปใช่ไหม
โอ้ โต๊ะกับข้าวพระไปถ่ายมาแล้ว เยอะเลยอ่ะ พระเยอะมากเลยอ่ะเป็นร้อยแล้วมั้งเนี่ย แน่ไอ้นิมนต์เจ้าคณะมาด้วยเหรอ
อืม นิมนต์
ใช่ไหม
นิมนต์หมดแหละ
เจ้าคณะอำเภออ่ะ
นิมนต์
โอ
เจ้าคณะจังหวัดกับนิมนต์มั้ง
้ ไปถึงเจ้าคณะจังหวัดเลยเหรอ
ได้
เออ นิวตันอร่อยเปล่า
ครับผม
บายบายไปกับนิวตันวันนี้บายบาย
บาย
บายครับ
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม
ครับผม อ่าบายบายน้องติวบายบายโห
จ่อไว้